สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงเห็ด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเด้อพี่น้องเบิงนี่ อันนี้หน่อไม้แม่ฝากมา ดูดิ อันนี้แม่สับให้อย่างดี ฝากมาจากอุบลด้วยเนี่ย อ้าวต่อมาก็เป็นเห็ดเผาะเด้อจ้า นี่เด้อจ้าเด้อเบิ่ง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 นี่คือเห็ดเผาะเด้ เนี่ย ดอกอ่อนๆนี่น้อย อันนี้คือเห็ดเผาะฝ้ายเด้อค่ะ เห็ดเผาะหนังบ่มีเด้ เบิ่งอันนี้กรุงเทพแม่เพิ่นล้างมาให้โอ้เบิ่ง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 มีแต่ดอกอ่อนๆเลยพี่น้อง นี่ นี่เบิ่งโอ้ยแซ่บมื้อนี้ก็สิแกงนะคะ แกงนี่ก็เป็นเห็ด แล้วก็แม่เพิ่นก็ฝาก อันนี้มาพร้อม นี่ทุกคนนี่พริกพริกโดดเด้อพริกบ้านเฮาเนาะฝากมาจากอุบลนะคะ เบิ่งเบิ่งลูก นี่ อันนี้ก็สิใส่ในแกงเห็ด นี่ มา มาติดตามวิธีเฮ็ดกันเลยนะคะ นี่มีอีกอย่างก็คือ นี่ก็มาอันนี้ อันนี้ผักขะแยงพี่น้อง เบิ่งนี่ อันนี้ก็คือผักอีตูหรือใบแมงลักเนาะ เบิ่งแม่เพิ่นฝากมาให้ ความที่แบบว่าอยากให้ลูกกินเนาะ นี่เบิ่งผักขะแยงบู๊ดบ่ได้กินมาเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้ว บ่บ่ค่อยได้อันนี้เนาะ นี่ผักอีตูต้องดอกสีนี้เด้อพี่น้องเด้อต้องหอมๆผักอีตูบ้านเฮาเนาะ เบิ่งอื้อหอมแฮงหอมขนาดมาติดตามเฮาต้องเริ่มเฮ็ด อ่าอันดับแรกนะคะ อันดับแรก ใส่ใบยะนาง ฉีกไปเลยอือฉีกไปเลย ตัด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 ให้มันตอนน้อยที่สุดกรรไกรก็บ่เข้าเด้อพี่น้องนี่อืมนี่เด้อเออนี่ใส่ไปโลดแล้วก็นี่ที่สำคัญของแซ่บอีหลีก็คือนี่ข้าวแช่หรือว่าภาษาอีสานเอิ้นข้าวมานะคะข้าวเบื่อนั่นล่ะ อันนี้ก็เพิ่มความเหนียวหนืดให้กับแกงเราเนาะ ไป หมดแล้วนี่ก็โขลกเลยจ้าโขลกเลยนะจ๊ะ